เพื่อนๆ มื้อนี้แม่สิพามาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้า หน่อไม้ดองแผ่น มื้อนั้นแม่เอามาฝานให้เบิ่งแล้วเนาะ แล้วก็ดองไว้ ดองไว้เป็น 3 คืนเนาะจ้า ดองไว้ 3 คืน ว่าสิดอง 2 คืนเนาะจ้า ปกติสิดอง 2 คืน บัดนี้มันก็ แม่ก็เลยลืมไป ลืมคาวไปเลย ได้ 3 คืนเนาะจ้า ซ่างหัวมันบ่เป็นหยัง แฮ่งนิ่มดีจ้า รอเบิ่งเด้อจ้า นี่ แม่สิเอาขึ้นเด้อ นี่ อ่อนดี 3 คืนก็อ่อนดีจ้า นี่ งาม เอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้นจากน้ำนะจ้า ขึ้นจากน้ำที่แช่ไว้ แช่ 3 คืน วันนี้แช่ 3 คืนให้เบิ่งเด้อจ้า อ่อนดีอยู่ดอก บ่ต้องตองจ้า ได้ เอาสิล้างก่อนเนาะ จกออก จกออกจากหม้อ สิได้ล้างเนาะบัดนี้ จากหม้อ นี่ นี่ออก ออกจากหม้อแล้วก็เทน้ำทิ้ง เอามาไว้นี่ จะตักน้ำล้างเนาะจ้า อันนี้ว่าถ้าตองเนาะ ตักน้ำล้าง ล้างน้ำแรกเด้อจ้านี่ เฮ็ดคือเก่านั่นแหละจ้า แม่เฮ็ดให้เบิ่ง ผู้ใดเพิ่นบ่ทันเบิ่งเนาะ เบิ่งบ่ทัน นี่ ล้างดีๆ ส่งให้ทั่วๆ เด้อจ้า ส่งให้ทั่วๆ ล้างกำออก
อันนี้ยายแช่ไว้จักคืนค่ะ
เอ้า ปกติแม่สิเอา 2 คืนนะจ้า แต่ว่ามื้อนี้เป็น 3 คืนจ้ะนี่ แช่แบบ 3 คืนให้เบิ่ง อ่อนดีกว่าเก่าจ้ะ นี่
อ๋อ
นี่อ่อนดีกว่าเก่าเด้อจ้ะ นี่
3 คืนนี่อ่อนกว่าก่อน
นี่จ้ะ
อ่อนกว่า 2 คืน
อ่อนกว่าสองนี่ นี่จ้ะ สิอ่อนแบบนี้แหละ นี่ นี่อ่อน นี่ นี่จ้ะ อ่อนแบบนี้
จ้า จ้า
อ่อนดี อ่อนดีกับแกงแซ่บคือกันจ้ะ
เปิ้นใหญ่ เปใหญ่แท้ยาย มันจะแซ่บแท้
หน่อใหญ่จ้า หน่อใหญ่
เป็นกับหน่อไม้แม่นบ่
หน่อไม้ เป็นกับหน่อไม้จ้า หน่อน้อยกับเปิ้นน้อย อุ้ย บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง เพราะว่าแม่ก็ปั้นแล้ว นี่เอาออกให้หมดเลย แล้วก็เทน้ำถิ่ม น้ำถิ่ม แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะจ้า ล้างใส่ เอาหนักเนาะจ้า มันหลาย <laughs> โอ้ มันหลาย มันหลาย นี่ ล้างน้ำหนึ่งแล้ว พอดีเอาน้ำที่สองมาล้าง ล้างน้ำสอง ล้างสองน้ำก็พอนะจ้า อันนี้น้ำสองนะจ้า เพราะว่ามันเป็นน้ำเกลืออยู่ในนี่เนาะ เอาล้างน้ำเกลือออก น้ำหึมมันออก คือน้ำหึมเนาะ แต่มันก็เป็นน้ำหึม หอมจ้า หอม หอมหน่อไม้ส้ม เข้าทางเลยจ้า เข้าทางแล้ว <laughs> ปั้นนำเนาะ ปั้นนำแล้วก็วางไว้ มันสะเด็ดน้ำ นี่ ปั้นให้จืดๆ จักหน่อยแล้วก็มาค้างไว้นี่ เดี๋ยวแม่สิซงเกลือ บัดนี้ก็สิซงเกลือนะจ้า คลุกใส่เกลือ คลุกให้เป็นถั่ว เฮ็ดบ่ยากดอกจ้า เฮ็ดบ่ยาก นี่สะเด็ดน้ำแล้วก็เทลงจ้ะ เทลงก็คือเฮาเอาอันน้ำสะอาดนะจ้า อันนี้แม่เตรียมไว้แล้ว น้ำกิน น้ำฝน น้ำกินนี่แหละจ้า น้ำเฮากินได้
แล้วก็แม่นน้ำฝน น้ำซื้อมา
น้ำซื้อมา น้ำซื้อมา น้ำกินนะจ้า คันแม่นเฮามีน้ำฝนคือแต่เก่าก็ใส่น้ำฝนเนาะ อย่าไปใส่น้ำบาดาลเด้อจ้า มันสิเสีย นี่หยอดใส่
น้ำฝนทุกมื้อนี้เขาบ่กิน
หยอดใส่จักหน่อยนะจ้า หยอดใส่จักหน่อย แล้วเฮาก็เกลือใส่จ้า เกลือใส่ประมาณกำหนึ่งนะจ้า คั่นเลยบัด
หน่อไม้จักโลน่ะยาย เกลือกำหนึ่ง
เกลือกำหนึ่งนี่หน่อไม้ประมาณ
ประมาณนะ
หน่อไม้ประมาณ 3 โลจ้ะ 3 โลได้อยู่ บ่แน่ดอกจ้า เพราะว่าเฮาสิเอาน้ำหยอด เอาน้ำหยอดแล้วเฮาก็ซิมเบิ่ง อันนี้มันอยู่กับความเฮาซิมเบิ่งนะจ้า ซิมเบิ่งให้มันพอดี แกะเบิ่งให้มันเค็มไปลอยพอดี อย่าให้เค็มเกินไป หน่อไม้ส้มออกมามันสิบ่แซ่บนะจ้า มันสิเค็มเกินไปโพด เฮาเฮ็ดพอดี ซิมเบิ่งเอาจ้า แต่ละคนนี่ก็มักบ่คือกัน บ่เป็นหยัง เฮ็ดเอาโลด บ่เฮ็ดยากดอกจ้า นี่คั่นเลย บ่ต้องใส่น้ำเข้าเด้อจ้า สูตรของแม่บ่ใส่น้ำเข้า นี่อ่อนดีดี 3 คืน แช่ 3 คืน อ่อนดีมากๆ เลย นุ่มดี มักนุ่มก็ต้อง 3 คืนเลยจ้า แม่เฮ็ดให้เบิ่ง 3 คืน งวดที่แล้วนี่ 2 คืน แต่เฮาเอาใส่กันได้นะจ้า ที่แม่แกะเบิ่งแล้วมันพอดีนะจ้าเนาะ มันพอดี นี่น้ำเขาส่ำนี่แหละจ้า คันมันบ่พอเฮาก็จั่งค่อยเพิ่มจักหน่อย หยอดจักหน่อย นี่โหลเก่ามันน่ะจ้า นี่โหลเก่ามันเนาะ มื้อนั้นได้ส่ำนี่แหละจ้า มื้อนั้นได้หลาย เอาออกใส่นำกันก็ได้ เพราะว่ามันบ่หลายคืนแล้วจ้า ถ้าโดนแล้วเอาใส่บ่ได้เด้อ อันนี้มันบ่หลายมื้อจ้า แม่เฮ็ดติดๆ กัน เอาใส่นำกันเลย คันบ่หลายมื้อบ่เป็นหยัง เพราะว่าแม่เฮ็ดบ่ทันโดน ถ้ามันโดนแล้วประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นไป เฮาบ่ต้องเอาใส่กันเด้อจ้า ต้องใส่อุปกรณ์อันหนึ่งต่างหาก โหลหนึ่งต่างหาก นี่ อันนี้ก็บ่หมด แม่สิไปหาโหลใส่ใหม่ นี่เต็มส่ำนี้ก็พอเด้อจ้า เนี่ย นี่ แล้วก็หยอดน้ำใส่จักหน่อยจ้ะ หยอดน้ำใส่จักหน่อยเนาะ จ้า เดี๋ยวก่อนจ้า เอาน้ำใส่น้ำให้มันท่วมเด้อจ้า คันบ่ท่วมมันสิดำ หน่อไม้เฮาสิดำ
ท่วม
จ้า น้ำให้ท่วมนี่ ท่วมแล้วเด้อจ้า เนี่ย นี่ นี่ สวยงามมากจ้า แค่นี้แหละเด้อจ้าเด้อ อันนี้แม่ก็สิไปใส่โหลใหม่เด้อจ้า เฮ็ดนำเด้อจ้าเด้อ บ่ผิดหวังเด้อจ้า แซ่บๆ เนี่ย เอาไปเฮ็ดโลดจ้า เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้เด้อ แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า